ฮัลโหล test 1 2 3 4 5ไลท์ขึ้นหรือยัง test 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 วันนี้เรา ฟาร์มปืนต่อแล้วกัน ไม่รู้จะทำอะไรกับ Space Marine ตอนนี้ วันนี้ brother ไม่มาซะด้วย brother อีโบลา น่าจะพักผ่อน นี่ไง ไลฟ์สดขึ้นแล้ว โอเค test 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 ได้ยินไหมเอ่ย test โอเค เสียงปกติ ไม่มีปัญหาอะไร มา ลุยละ กำลังคิดอยู่ว่าเราควรจะจอยไหม จอยไปเรื่อยหรือสร้างห้องเลยคนเดียว จอยอาจจะสนุกกว่าก็ได้นะ คือจอยมันได้ใช้เงิน เอ้ย ได้ใช้ปืนได้เต็มที่อ่ะ อาจจะมีคนเล่นด้วย งั้นเรา ลองไปจอยดีกว่า เอาแสงแล้วก่อนนะ แสง อยู่ไหนเอ่ย รูปแบบภาพรายละเอียดพื้นผิวไม่ใช่สิ ความสว่าง แล้วปรับสว่างแบบ2เท่าเลยนะ ปืนเป็นพลาสมาหรือยังอ่ะปืน โอ้ เดี๋ยว มาแบบนี้ได้ไงครับเนี่ย พลาสมา โอเค วันนี้ยังไงปืนเราก็ม่วงแหละ ปืนเราม่วงแน่นอน เราก็จะอัพไปอีกขั้นหนึ่ง แจ๋ว ชุดเรามีอะไรเอ่ย มีหมวกใหม่เหรอ หมวกอะไรอ่ะ ไม่รู้แฮะ ไม่เท่เท่าอันเนี้ย หุ้ย อ้าว หมุนเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ เน็ตผม ขาดการเชื่อมต่อเฉยเลย นี่ไง ไลฟ์กลับมาหรือยัง โหลด test test โอเค ไลฟ์กลับมาแล้ว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เราแบบ โอ้ เน็ตไม่ดีเหรอ โอเค ลุยกันลุยกัน ระดับโหดเหี้ยม ด่านไหนดี ด่านหนึ่งแล้วกัน เดินเล่นๆไปด่านหนึ่ง จะมีใครแบบจอยไหมอู้มีคนเล่นอยู่แล้ว สวยงาม ดูสิว่าเขาแบบถึงไหนกันน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวว่าเจอกองทัพทีละนิดเลยนะ ก็ปืนพลาสมาก็กระสุนละน้อยนะกระสุนละน้อย ต้องทำใจกับทีมนะ Heavy เวล15เจอดิวโทบเล่นกันเหรอ
Distraction tactics.
อะไรอ่ะ อ๋อ ตายแล้วตายแล้ว ปืนทองนะตอนนี้ ปืนผมทองแล้ว For the Emperor เหรอ ยิงไม่ยั้งเลยนะ ต้องโดนบ้างแหละ ต้องเจ็บบ้างแหละ โอเค ไม่ต้องยิงครับ ไม่ต้องยิงครับ อันนั้นน่ะ
Conversion field operational.
กำลังไป บราเธอร์ เฮ้ย โดนไปเนี่ย เล็งยากยาก ถ้ายิงอ่ะ จากไหนอ่ะ โอ้โห จากข้างหน้าไง จากข้างหน้าเราไง เจ็บจี๊ดเลย ข้างหลังเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย ผมว่ามีแน่เลยเมื่อกี้ มีแน่นอน อุ้ย โอ้โห มองแต่มอง โอ้โห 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 my god ขอรีก่อนหน่อยครับ ผมเพิ่งเข้ามาในเกมเอง ยังแบบ วุ่นวายมากเลยอ่ะ
Priority turret eliminated. First waypoint ahead. Let us enter the camp.
นี่มันจุดสำคัญมากเลยนะ
We are inside the Astra Militarum.
ตัดไป ตัดไป ไม่แคร์ ไม่แคร์ ไม่แคร์
Demolition codes required to deploy the Arctic Ordnance. Source one from any
ไม่แคร์นะครับ ยิงเรื่อยๆ ผม
Otherwise.
ว่ามันยิงจากด้านหลังแบบ อยู่ไหนอะ โอ้นั่นไงตามยิงแบบ ต่อแล้วนะ ยาเหรอ ระเบิดก็โอเคอยู่นะ
Ammunition restocked.
ค้นหาก่อน
Slow and steady wins the day.
กำลังไปบราเธอร์
Promethium refinery and complete the demolition preparations.
ไหนศพอ่ะ เจอแล้วเหรอ อ๋อ เจอแล้วเหรอ เจอแล้วเนาะ โอ้ เจอเร็วมากเลย ถือโอเคนะ กระสุน 80 นัด ยอดเยี่ยมมาก
For the Emperor! Obstruction removed.
ไม่เชื่อว่าไม่มีครับ มันมีแน่นอน เดี๋ยวแค่จะโผล่มาเมื่อไหร่ก็แค่นั้นเอง โอเค
Xenos countermeasures successful.
อย่าครับ อย่าครับ ปืน ดูปืนผมด้วย ดูปืนผมด้วย ปืนพลาสมานะ
Tyranids approaching. Engage weapon.
เฮ้ย เรียกกำลังเสริมได้ไงครับ มันไม่ควรเรียกได้สิ แปะ โอ้โห ปาแล้วหน่อย
Device in place.
ยิงนะ ยิงนะ กระโดดไป กระโดดไป อุ้ย
Iron Halo Protocol in progress.
โอ้ ยิงไม่โดนเฉย โอ้ ขอปาระเบิดไปหน่อย อุ้ย น่าเกลียด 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 น่าเกลียด
Throwing fragmentation grenade.
อือหือ ขอหน่อย ในเมื่อแดงแล้วก็ขอหน่อย
Specialized bioform neutralized.
เฮ้ย ข้างหลังอีกเหรอ เกินไปเปล่า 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 เราอะ
We broke the Xenos once.
โอ้โห ไม่ต้องสู้หรอก ไปเถอะ ถึงสู้ต่อทุกตัวเราอาจจะเปลืองกระสุนนิดหน่อย โห เอ็กซิบิทโผล่มาในเวลานี้นะ
Thalassa,
บ้าจะชัด
Cadians are running out of time. How close are you to Prometheum Assassin?
Iron Halo online. Arriving at the objective now.
ว่าแล้วเชียว
You are making good time. We are going to need it.
มา
We are committed to this cause.
สรุปตัวอะไรโผล่เมื่อกี้
Let us finish what the Cadians start.
Use the codes to prime the maul and finish its deployment into the crude Promethium well. Cautiously. If you know what is good for you.
อุ้ยยาเหรอ ไม่เคยเอาเหรอ เอาได้นะ ไม่เอาจริงดิ งั้นผมเอานะ ไม่โกรธนะ เฮ้ย มา
Delta Charge Prime.
Deploying now.
กระสุนเยอะแยะเลยตอนนี้ อุ้ย ลง โดดลงมา โดดลงมา
Frag grenade deployed. Overwatch needed on Generator 1.
ซัด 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 เอาเวรละ
Found the machine God's blessed mechanisms with organic parts.
โอเค ได้อยู่ ไป ล่วงไป กำลังไปกัน brother ผมกำลังไปกัน มากันแล้ว อุ้ย เฮ้ย brother นอนอย่างนั้นเหรอ ช่วยทันไหมอ่ะ
Tyranid snaring Generator 3!
คงทันแหละ ดูตรงแล้ว
X-axis erratic vibrations emitting from Generator 2. Operator, bring it into harmony of timing.
อุ้ย ไม่ต้องเรียกครับผมไม่ต้องเรียก
Friendly fire issue.
อุ้ย อื้อหือ หน้าหลังเข้าประกบเลยแล้วเราอะ ไม่ต้องประกบไม่ต้องประกบครับ
Elite level Xenos.
โอเค ลุยต่อ
Attention. Crane drive is jammed.
ระเบิดช็อคพร้อม
Perform the necessary cleansing to resume operation.
Deployment resumed.
Drive train restored. Begin the course of locomotion, adepts.
Let us keep that swarm from ever reaching Generator 4!
Vacate Generator 4's cowling.
โอ้ ยังต้องป้องกันต่อ นะ
Climbing is not permitted while in operation.
มา 3อันเลยเหรอ หรือมัน3อันอยู่แล้ว
For enemy backup.
เฮ้ย ใครอะ ใครทำอะไร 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 โอ้ย อย่าเดินหนีสิ โอ้โห เดินหนีซะแบบ
Margin of
ปืนพลาสมาเนี่ย ยิงไกลมากไม่ค่อยดีแฮะ
Blessed be the Omnissiah's divine.
จริงๆระยะกลางก็ไม่ดีแล้วอะ ปืนพลาสมา
It need only descend into the well now.
ถ้ากระสุนไม่โดนคือไร้ความหมายนะ
Generator 2 needs support!
Potential heretical sabotage at Generator 2. Secure immediately.
เฮ้ย ยังมีกันเหรอ ยังจะมีอีกเหรอ ถามจริงเลย เอ็กซิมิท ตัวอะไรอะ ล่องหนเหรอ เว้ยละโอ้ ไม่ตายสิ
Ready to intercept the
คือแบบผมกำลังกระทืบพื้นพอดีด้วยประเด็น
There is an observation platform overlooking the crude Prometheum fields.
เฮ้ยถาม จริง ไปเลยครับรออะไรไม่อยู่ แล้ว
Make a good vantage for your ambush.
ยิงไม่เข้าเหรอ ปิดครับปิดครับ เอาจริงดิเมื่อกี้ โอ้โห
Iron Halo Tactics.
สวยงามครับสวยงาม อยู่ไกลเกินไปแฮะ ตอนนี้เลือดผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลือดผมเหลือน้อย ค่อนข้างแย่พอควร เฮ้ย
Enhanced tactics ready.
ไม่ตายเหรอครับ หวังว่าคานิเฟกจะไม่โผล่นะคือผมเคยเจออะ เจออัดมุมไปคานิเฟก อุ้ย โดนระเบิดเหรอ
Casualty confirmed.
ฮะ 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 เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น brother บอกข้าที brother
Intercepting projectiles.
บอกข้าที brother เมื่อกี้มันเกิดบ้าอะไรขึ้น
Swarm Iron Halo ready.
บึ้มดิครับรออะไรไม่บึ้มสักที ไม่ brother เมื่อกี้แบบเกิดอะไรขึ้นนะ คือยังไงเมื่อกี้ผมยิงเขาเหรอเขาตายเพราะผมยิงเขาเหรอ แบบยิงโดนระเบิดพอดีเหรออย่างเงี้ยใช่ปะหรือเขายิ่งวิ่งไปโดนระเบิดเอง
Sound, brother.
รู้สึกแปลก
Swarm will be broken.
ๆไปดิครับรออะไรตอนนี้
We were bred.
ยังไงเกิดแล้ว กระสุนเริ่มเหลือน้อย อาจจะต้องพิจารณา อุ้ย แดงแล้วแดงแล้วแดงเผือกเลย พิจารณาการปาระเบิดอีกลูกหนึ่ง
Major Tyranid threat.
โอ้โหฟาดเลยครับ ไปเกินไปเกินไปเกินไป ไหวไหมนะทีม
Seen
ผมต้องหยิบแบบปืนเมลต้ามาไหม เพื่อการันตีว่าทีมไหว ไหวแบบใด อยากได้กระสุนนะ อยากได้กระสุน
Utilizing shock orbital. High priority Tyranid eliminated. I'm preparing disciplinary.
นั่นแหละโดนไปโดนไป โอ้โหยังไม่โดนด้วย อุ้ยตัดต่อ เอ้ยเฮ้ยเห็น reload เอ้ยแต่อะไรอะ อุ้ยยาแท็กไว้ก่อนเลย
Medical resupply encouraged.
ยา
My Auspex cannot even compute their numbers.
เนื่องจากยาเราเต็มมาตอนนี้ เราไม่ต้องใช้ยาก็ได้ มารีกระสุนครับ brother ผมพร้อมแล้ว brother โอ้รีบเปิดเถอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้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 โหรถอ้อมหลัง อุ้ยโอ้โหโอ้โห ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ นึกว่าตัวเมื่อกี้เป็นเพื่อนเราโอ้โหตกใจหมดเลยล่องหน ไหนลองนี้กระสุนเหวี่ยงไหม เหวี่ยงนะกระสุนเหวี่ยง ถ้าระยะทางมันจะ drop ลง
Main swarm sighted. We await your signal, Captain.
Dig in.
เนี่ยยาน้อยๆเนี่ยใครมียา
Triggered for optimal yield.
น้อยเอาไปเลย
Orbital scan estimates the bulk of the swarm will not be in position for a while yet. Keep your heads and get it done.
Enemies have split from the main force. Prepare to intercept. Prometheum trap is ready for ignition.
อ๋อตัวตอบอ่ะ ตัวตอบไม่ได้ดิ ต้องต้านไว้เนาะ
Auspex deep scan ready.
ข้างหลังไปกันแล้ว
Not let the Tyranids into close combat range. Fire set.
อุ้ยอะไรอ่ะ
We're in the thick of it now.
อะไรอะเมื่อกี้ ดูลังการมากเลยนะ
The bulk of the swarm is continuing along the predicted path.
เอาละ
Continue on.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ จัดเต็มเลยครับ ไม่แคร์ด้วยจัดแบบไม่แคร์กระสุนแคร์ก็ได้แคร์ก็ได้แคร์ก็ได้ ถ้าเราอยู่ไกลๆซะหน่อย แล้ว ยืน spam damage อยู่ตรงนี้มันก็ดูถ้าจะใช้ได้ดีนะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Reset.
โทษครับ ผมมี barrier อุ๊บอุ๊บหลบได้เว้ย
Enhanced tactic ready.
อุ้ยเข้าหลังโดนเข้าหลังโดนเข้าหลัง
Shock grenade launched.
เฮ้ยมุมนี้ไม่ใช่มุมนี้ไม่ใช่ โอ้โหโดน sniper เต็มหน้านะเมื่อกี้ คือผมต้องไปยิง snipe หรือเปล่าอย่างนี้อ่ะ โอ้ยโอ้โหฮิวก็ได้ฮิวก็ได้
Iron Halo online.
คือปืนนี้ถ้ามันไม่เล็งมันจะยิงช้า กดได้ปะ ยัง
Refilling magazines.
คิดถูกไหมเนี่ยที่มาปาปืนนี้เนี่ยผมกำลังคิดอยู่
The enemy are upon us! Behind me!
ปืนพลาสมาผม
The swarm has almost fully committed. Be ready for my mark.
อุ้ย บลาเทอร์ บลาเทอร์ โตตอบ โตตอบอะไรอ่ะใช่หรอ โตตอบนั้นเหรอ
Level Xenos. Pacify.
มันยังขึ้นว่าภารกิจต้านไว้อยู่เลยนะ รู้สึกเบอร์เบอร์เขาตอนนี้ คือผมรู้สึกเบอร์เบอร์มากตอนเนี้ย โอ้โห
Obtaining armaments. Consoles alive! I offer my service.
ยังไงตอนนี้ รู้สึกนานๆผิดปกติแท้
You are clear to detonate.
ยังไง
Those rotten bastards.
สั่งระเบิดได้ พร้อมแล้ว
End this now.
อ๋อ ตรงนั้นเหรอ
Saturated.
อ๋อ ตรงนี้เหรอ อ๋อ แต่วันเนี้ย
Tyranid biosign's now 90% and falling. Swarm annihilation confirmed.
มั่วมากเลยผมตอนเนี้ย คืออย่างมั่วเลยตอนนี้
Excellent work. Move to extract.